สวัสดีครับ
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Family Day วันนี้เราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
เย้ อยู่เขาใหญ่อะแต่ว่า
อยู่ผา กระดาษ
ใช่แต่เขาใหญ่มันเป็นฝั่งทางปากช่อง ฝั่งทางนี้
อยู่ทางปากช่อง
มันจะเป็นผากระดาษ
อยู่ในเขตโคราชแล้วนะ
ใช่
นครราชสีมา นี่
ปากช่อง
วันนี้เรามาถึงกันก็เช้าอยู่นะ เพราะเราออกจากบ้านเช้า
อัน อ่า ทริปเนี่ยเป็นทริปแรกของปี 64
วันนี้วันที่เท่าไหร่ที่เรามาวันที่1 มกราคม 2564
วันที่1 64 ทริปแรกของปีเลย
ใช่ อากาศวันนี้เย็นมาก
อากาศเย็นนะลมก็ล่มพัดมีตลอด
ที เช็คก็ประมาณ16 องศา
16องศาคือตอนกลางวันตอนกลางคืนอากาศมันน่าจะเย็นลงกว่านี้
น่าจะเย็นกว่านี้ เดี๋ยวเราไปรีวิวให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างที่นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันเลยนะคะ
ตรงนี้นะคะ พอทางเข้ามาก็จะเป็นบริเวณด้านหน้านะคะ สามารถจอดรถได้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นรีวิวด้านหน้า นี่ก็จะมีร้านค้านะคะ แล้วถัดมานะคะ ก่อนรับบริการกางเต็นท์เราจะต้องมาลงทะเบียนที่จุดลงทะเบียนกับเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ นี่ก็จะอยู่ใกล้ๆกันกับร้านค้าขายพวกอาหารตามสั่งนะคะ แล้วต่อมานะคะก็จะเป็นบริเวณห้องน้ำ ห้องน้ำนี่ก็จะแยกชายหญิงชัดเจนนะคะ มีตรงนี้ก็จะมีอ่างล้างหน้านะคะ ห้องน้ำห้องอาบน้ำนะคะ แต่มีไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะมี เป็นห้องอาบน้ำนะคะ จะมีอยู่ประมาณ2ห้อง แล้วก็เป็นห้องน้ำนะคะ ประมาณ4ห้องค่ะ ห้องเล็กๆนะคะ พอเราเดินถัดมาข้างหลังอ่ะ ก็สามารถ เอารถเข้ามาจอดแล้วก็กางเต็นท์ได้นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นวิวด้านหลังก็จะมองเห็นภูเขาเลย ต้นไม้ค่อนข้างจะเยอะด้วย นี่ก็จะมี อันนี้จะเป็นเหมือนเต็นท์เช่านะคะ เต็นท์อุทยาน นี่ อันนี้จะเป็นบริเวณด้านหลัง คนกางเต็นท์ก็ไม่ค่อยแออัดมากเท่าไหร่นะคะ นี่มีรถบ้านด้วย นี่บริเวณด้านหลังนะคะ จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นแบบคูน้ำอะค่ะ ที่ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ แต่น่าจะไม่สามารถลงเล่นได้นะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นวิวด้านหลัง บริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นลานกว้างๆนะคะ ที่คนส่วนใหญ่นิยมจะมากางกันนะคะ นี่ บริเวณก็ไม่กว้างมากนักนะคะ บริเวณตรงนี้นะคะ จะเป็นจุดที่เราเลือกกางเต็นท์กัน นี่อันนี้เต็นท์ของเรา นี่ใกล้กับทางที่สามารถนำรถเข้ามาจอดได้ด้วย แล้วที่ผากระดาษนะคะ เขาก็จะมีจุดให้ต่อปลั๊กไฟฟรีนะคะ สามารถนำปลั๊กมาเองนะคะ แต่ค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะคะ ตอนนี้ตะวันเริ่มตกดินแล้ว
หลับตา ท้องฟ้าก็ทาสีดำ
นี่คือต้มยำแซลมอนรสเด็ด
สูตรไม่ครบเครื่อง
มันก็ไม่เคยครบทุกทริปอ่ะ ฮะ อร่อยไหมป๋า อาหารมื้อเช้า ต้มยำเมื่อคืนกับ ข้าวต้มปลาแซลมอน
ต้มยำม่อน
ต้มยำม่อนต้มยำม่อน เจลาติน
จะติน อากาศหนาวๆ กับอาหารร้อนๆ
น้ำเย็นไวมากอ่ะ
ต้มน้ำแป๊บเดียวเย็นหมดแล้ว
วันนี้เรานอนแค่คืนเดียวนะ เดี๋ยววันนี้เราก็กลับกันแล้ว อร่อยกินยันก้าง
อืม อูมามิ
ค่ะสำหรับทริป กางเต็นท์นะคะเขาอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ผากระดาษนะคะ
มันเป็นใช่มันเป็นฝั่งทางปากช่องแต่นี้เป็นผากระดาษมันเป็นจุดสำรองมากกว่าจุดสำร
ใช่ จุดสำรองแค่เหมือนแบบที่อื่นที่มันเต็มอะไรเงี้ย
อง ที่เต็มใช่เขาก็จะมีจุดสำรองอยู่ อันนี้เราก็มากางกัน2 วัน 1 คืนนะ
2 วัน 1 คืน
อากาศตอนคืนก็อยู่ประมาณดึกๆนะมันก็อยู่ประมาณ10 15 องศาได้ถ้าตอนหัวค่ำอาจจะอยู่ประมาณ22
ใช่
ประมาณ20กว่าองศา
2 องศาเหงากว่า15 องศา
ใช
รีวิวค่ร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะ พื้นที่ก็ไม่ได้มากนักไม่ได้มากพื้นที่ก็ไม่ได้มากนัก แล้วก็คนที่เข้ามาก็ไม่ต้องจองเนาะน่าจะเป็นแบบ
ใช่
walk in
ใช่แล้วก็ค่า
ค่าบริการ
ค่าเข้าคือว่าเขาจะไม่เก็บเป็นรายหัวนะเขาเหมือนกับว่าเขาจะคิดให้เราบริจาคมากกว่าบริจาคเป็นพวกแบบ
ให้เราบริจาค ใช่
ค่าน้ำค่าไฟอะไรพวกเนี้ย
ใช่
ค่าไฟเขามีให้ใช้นะแต่ว่าต้อง
มีต่อมีปลั๊กต่อ
ต่อปลั๊กให้ยาวๆหน่อยปลั๊กต้องยาวๆหน่อย แล้วก็ ร้านค้าร้านค้าสวัสดิการก็มีนะแต่ว่าของอ่ะจะไม่มากนัก
ของจะไม่ค่อยเยอะ
คือว่าพวกเครื่องครัวอะไรพวกเนี้ย แนะนำให้พยายามหามาเองเพราะว่าของมันจะมีไม่เยอะ
ใช่ ใช่แล้วก็ไอ้นี่ ตรงทางก่อนเข้ามาในเนี้ย มันจะมีร้านค้าน่ะ แนะนำให้นักท่องเที่ยวอะค่ะ ที่จะมาเพื่อนๆคนไหนที่จะมานะคะ ซื้อเข้ามาก่อน
ใช่ซื้อเข้ามาก่อนที่มาก็แวะเข้ามาซื้อมาก่อนเพราะว่าร้านค้าแถวๆข้างนอกมีอยู่
ใช่พวกของใช้ ใช่แล้วที่นี่เขาก็จะมีเต็นท์ให้บริการหลังใหญ่นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ400 บาท หลังเล็กก็300
300
300 บาทใช่
บาท ใช่ ส่วนค่าเช่าอุปกรณ์อื่นไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า
ไม่แน่ใจนะ พวก
เพราะเราไม่ได้ซื้อ
มันมีพวกเบาะรองนะแต่ว่าเราไม่ได้เช่าไงเราไม่รู้ราคาว่ามันเท่าไหร่
แต่เต็นท์ก็ประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีพวกเตาปิ้ง พวกหมูกระทะ
เจ้าชาบู
พวกอะไรเงี้ย พวกเตาเขาเรียกเตาอะไรเตาอั้งโล่เตาอะไร
ใช่
แล้วก็มีถ่านขายถ่านถุงเท่าไหร่ถุงละ10 บาท
ที่ก่อไฟ ที่
10 บาทหรือเท่าไหร่
ซื้อถุงมาถุงละ20
อ๋อถุงละ20ก็ทำได้ประมาณ2 มื้อเนี่ยอย่ากัดลูกมันทางนี้เนี่ยตัวป่วน นี่ตัวป่วนนี่ตัวป่วน
อืม
ค่ะสำหรับคลิปพาลูกเที่ยวนะคะ นี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวไปเจอทริปใหม่กันทริปหน้านะคะ อันนี้เป็นทริปปฐมฤกษ์
ใช่เป็นทริปแรกเป็นพูดครับเป็นทริปแรกของปี64เลยที่เรามากันทริปนี้
ปี 64 ใช่
อันนี้ 64แล้วเหรอ
ครับผม
ใช่ครับ
ใช่ส่วน
1 มกราวันที่เรามาเรากลับวันที่2 มกรา
อ่า
2564ใช่บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กด